เฮ้ย ย้ายแล้วนักเตะแอฟริกันเด็กเก่าอาแจ็กซ์โอโมฮัมเหม็ดคูดุส โมฮัมเหม็ดคูดุสย้ายจากเวสต์แฮมไปสเปอร์สเรียบร้อย Here we go โดยฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ นึกว่าโอนาน่าเกือบดีใจแล้ว คล้ายโอนาน่าจริง ๆ นะ เป็นนักเตะแอฟริกันเหมือนกัน สัญชาติกาน่าครับ ลงสนามไป สี่สิบสอง เกมทำไป สิบสอง ประตู แล้วก็เคยอยู่อาแจ็กซ์เหมือนกันเล่นตั้งแต่ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เล่นชุดใหญ่เนี่ย แปดสิบเจ็ด เกมทำไป ยี่สิบเจ็ด ประตู สิบสอง แอสซิสต์ก่อนย้ายมาเวสต์แฮมครับ ลงสนามไป แปดสิบ เกมทำไป สิบเก้า ประตู สิบสาม แอสซิสต์แล้วตัวนี้เก่งด้วยนะ โรมาโน่รายงานว่าย้ายมาสเปอร์สด้วยราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เซ็นสัญญาไป หก ปี แล้วความจัดจ้านเลี้ยงกินตัวความเร็วถนัดซ้ายเล่นปีกขวามันโหอันตรายจริง ๆ เคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจด้วยแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยตั้งราคาไว้เป็นร้อยล้านเลยนะ แต่โหสเปอร์สดีลไม่กี่วันแล้วได้ราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ย อิจฉา เอางี้เอางี้สเปอร์สขออะไรอย่างหนึ่งได้ปีกใหม่มาแล้วใช่ไหมเอาถ้วยยูโรป้าไปแล้วใช่ไหมแมนยูขอกัปตันทีมเองได้ปะ ซอนฮึนมินเพิ่งขยายสัญญาไปแล้วอายุเริ่มเยอะแล้วเนี่ย ขอราคาดีๆ ยี่สิบสามสิบ ล้านเนี่ย พอจะได้ไหมเอานะ